ระดับม.ปลายนะครับเธอต้องจำที่พี่วงไว้เนี่ยให้หมด ไม่ต้องจำทั้งนั้นจำแค่นี้หนึ่งถึงแปดแล้วก็ transition สิบตัวบน เดี๋ยวจะให้เขียนท้ายชั่วโมงนะ นะเขียนเสร็จจะปล่อยแต่ตอนนี้อย่าเพิ่ง ถัดมา มาท่องตารางธาตุพร้อมกันทุกคนเงยหน้าห้ามดูหนังสือ ให้ทุกคนท่องตามนี่บนกระดานนะ ให้ให้พูดชื่อตัวถัดไปตัวแรกเลยคือไฮโดรเจนตัวถัดมาต้องเป็นใครครับ ตอนเราหัดเขียนนะ ฮีเลียมอ่ะลิเธียม ไล่มาตัวถัดไป ใต้ลิเธียมคือ โซเดียมใต้โซเดียมอีกที ใต้โซเดียมคือ โพแทสเซียมใต้ใต้โพแทสเซียมคือ รูบิเดียมใต้รูบิเดียมคือ ซีเซียมใต้ซีเซียมคือ ฟรานเซียมห้ามดูสิครับเราต้องจำได้แถวสองเขาเริ่มต้นที่ B E เบอริเลียมใต้เบอริเลียมคือ แมกนีเซียมใต้แมกนีเซียมคือ แคลเซียมใต้แคลเซียมคือสตอนสตอนที่สตอนเทียม แล้วก็ แบเรียมแล้วก็ เรเดียมถัดมาหมู่สามเริ่มต้นที่ โบรอนลองตามมาอลูมิเนียม เอาละ เอาละตรงนี้ แกลเลียมครับ G L แกลเลียม แล้วก็อินเดียม แล้วก็แทลเลียมนะครับถัดไปหมู่สี่เริ่มที่ คาร์บอนถัดมา อ้าว ซิลิคอนอ่าเดียมครับมาสามคนช่วยกัน เจอร์เมเนียม เอส เอ็น คือตินดีบุกครับถ้าสังกะสีจะเป็น แซด เอ็น ซิงค์ใต้ดีบุกคือ ตะกัว เลดหมู่ห้าเริ่มที่ ไนโตรเจนลองมา ฟอสฟอรัสแล้วถัดมา โอ้โห ฝึกกันขยันจริงๆ เอ เอส ครับ เอ เอส อาร์เซนิก เอส บี แอนติโมนีแล้วก็ตัวเมื่อกี้ยาวๆที่เราฝึกกันตัวล่างสุดยาวๆเลยอะ บิสมัทเนี่ยอันนี้จำแม่นเลยเพราะเรา ฝ่าฟันในการเขียนถัดมาออกซิเจนตามด้วย ซัลเฟอร์ตามด้วย ยังจำกันไม่ได้เนาะเซเลเนียมแล้วก็เทล ลูเรียมโพโลเนียมหมู่เจ็ดครับต้องจำได้หมู่เจ็ดเป็นหมู่ที่ง่ายเพราะลงท้ายด้วยเสียงอินอินกันหมดเลยฟลูออรีนทำด้วย คลอรีน โบรมีนไอโอดีนแอสทาทีนสีจะอยู่ตามตารางธาตุด้านซ้ายมือของน้องนะครับแต่ละธาตุจะมีสีเฉพาะตัวหมู่แปดง่ายครับเริ่มที่ ฮีเลียม นีออนต้องจำหมู่แปดได้ก่อนเลย คริปตอนโอ้ยอาร์กอนแล้วก็คริปตอนซีนอน แล้วก็เรดอนพี่จะชี้ต่างว่าเธอจำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถัดมาจะให้ฝึกจัดเรียงครับ ตัวไหนขึ้นมาเธอต้องมาสมมติสมมตินะขึ้นมาปั๊บ หนึ่งเนี้ยอ่ะต่อไปตาเธอละ ส่วนตัวนี้ อะไรครับด่วนเลย ไล่ทีละคนดีกว่า
ให้ตอบอะไรนะ
การการจัดเรียงอิเล็กตรอนสองแปดสิบแปดสามสองอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องถึงขั้น เอส พี ดี เอฟ
สองแปด
สองแปดหนึ่งเธอต้องดูคาบดูหมู่ใช่ไหมอ่ะถัดไปครับ เอาเฮ้ยไล่มา วนวนวนไปเรื่อยๆนะ
สอง
สอง
แปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่งก็ซ้ำโซเดียมสิครับ มันต้องมีกี่ตำแหน่ง
สอง
สองตำแหน่งก็ต้องเป็นสองหนึ่งเลขสุดท้ายบอกหมู่ถัดไปครับ สอง หกถูกต้อง อ้าวแยกคำตอบไปได้ครับ ถัดมา นึกตำแหน่งก่อนจะได้ไม่หลง นึกตำแหน่งเสร็จปุ๊บ เออเลขสุดท้ายจะเป็นเลขหมู่ขึ้นต้นด้วยสองแปดอยู่แล้วมันเบสิกสองแปดแปดหนึ่งถูกต้อง สองห้าเยี่ยมครับ สองแปดหกถูกต้องเริ่มเร็วขึ้นยังตำแหน่งมันจะมาแล้วมันจะเลขสุดท้ายมาปุ๊บเดี๋ยวมันก็มาหมดเอง ถัดไป สองแปดสองถูกต้อง ฟอสฟอรัสสองแปดห้าถูกต้อง แกลเลียม เริ่มช่วยตอบครับต้องให้ช่วย สองแปดแปดสี่โดนไปแล้วครับหนึ่ง ถ้าเลขสุดท้ายเป็นเลขสี่ คาบสี่แล้วนะ ต้อง ถ้าเลขสุดท้ายเป็นเลขสี่ สองแปดสิบแปดสี่ถูกไหมครับ ถ้าเลขสุดท้ายเป็นเลขสี่คือมันเกินสองขึ้นมาแล้วอะคาบสี่นั้นไปต้องสิบแปดสี่ถูกไหม ตอนสุดท้ายต้องเป็นสิบแปดยังจำได้อยู่ไหมหลักการนี้อ่ะถัดไป โบรอน สองสามอ่ะง่ายง่ายง่ายจนนึกไม่ออกเลยนะครับ แคลเซียมครับ สองแปดแปดสองถูกต้อง รูบิเดียม ห้าตำแหน่งนึกภาพ ไล่ยังไงให้มันลงหนึ่ง สองแปดสิบแปดแปดหนึ่งถูกต้อง เบอริเลียมครับ สองสองโอเคเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวพี่จะแกล้งเราเนี่ยแหละ คลอรีนครับ เร็ว ตอบให้เร็วครับต้องเร็วขึ้นเรื่อยๆสองแปดเจ็ดถูกต้องอาร์กอน ต่อเนื่องเลยสองแปดแปด ฟรานเซียมเอาแล้ว เจ็ดตำแหน่ง ไล่มา สอง แปด แปด สามสอง สิบแปด แปดหนึ่งโอเคอีกรอบหนึ่งเราเร็วสองแปดสิบแปดสามสองสิบแปดแปดหนึ่งสตรอนเทียมครับ เอาช้าเลย ห้าตำแหน่ง จินตนาการขึ้นมา สอง แปดสิบแปดแปดสองอ่ะค่อยๆลงค่อยๆขึ้นถูกต้องอลูมิเนียมมาสั้นอีกแล้ว สองแปดสาม เรเดียมเอาอีกแล้วยาวเลยทีนี้ กี่ตำแหน่ง เริ่ม สองแปดสิบแปดสามสองสิบแปดแปดสอง อาร์เซนิก สองแปด สิบแปดห้าถูกต้องครับไม่โดนหลอกแล้ว คาร์บอน สองสี่ ซิลิคอน สองแปดสี่เจอร์เมเนียม สองแปดสิบแปดสี่ ดีบุก โดน สองแปดสิบแปดแปดสี่เนี่ยโดนแล้ว ต้อง สอง สองแปด สิบแปด เลขสุดท้ายต้องลองเลขสุดท้ายเป็นเลขสี่ลองสุดท้ายต้องเป็น สิบแปดต้องเป็นสองแปดสิบแปดสิบแปดสี่ครับ ถัดมานีออน สองฮะ สองแปดครับถ้าหกนั่น p ออร์บิทัล แอนติโมนีครับ สองแปดสิบแปดสิบแปดห้าสูได้นะทันไหมเออ ตัวไหนวะ ซีเซียม ตัวนี้ เอ้า มันต้องเร็วขึ้นสิครับยิ่งทำยิ่งยิ่งเร็วไม่ใช่ยิ่งทำยิ่งช้า อ้าวไล่มาเดี๋ยวหมดตารางธาตุก็เปลี่ยนหน้าต่อไปแล้ว เอาหมดเลยเหรอต้องหมดครับต้องฝึกเรียนไปเป็นซีเซียมยังไง
สอง
สองแปดสิบแปด
สอง
มันต้องมาลงที่หนึ่งแล้วมันมีหกตำแหน่งอ้าวไล่มาสองแปดสิบแปด
แปดสิบแปด
สิบแปดแปดหนึ่งเห็นไหมมันจะลงพอดี ใครวะ เมื่อกี้ใครมา
สี่ห้า
ซี แอล คลอรีนอ่ะ
แปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด เทลูเรียม
สองแปดสิบแปดสิบแปดหก
สองแปดสิบแปดสิบแปดหกถูกต้อง อินเดียม อ้าวช้า เฮ้ย
สองแปดสิบแปดสิบแปด
สองแปดสิบแปดสิบแปดสามถูกต้องคือตรงนี้มันจะคล้ายกันหมดเลยแค่เปลี่ยนเลขท้ายเนาะต่อมาโพโลเนียม กี่ตำแหน่งหกตำแหน่ง
สองแปดสิบแปดสิบแปดแปดหก
สองแปดสิบแปดสิบแปดแปดหกได้ไหม เลขสุดท้ายเป็นหกรองสุดท้ายต้อง งั้นก็ต้องผลักไอ้ตัวก่อนอันนี้เป็นสามสองต้องเอาใหม่เป็น สองแปดสิบแปดสามสองสิบแปดหกถูกต้องครับสองแปดสิบแปดสามสองสิบแปดหก ซินนอน ตรงนี้จะหมดไหมเนี่ย <laughs> ตอบไปอย่างนี้ ทุกปีเขาทำกันหมดสองแปด
สิบแปดสิบแปด
สิบแปด สิบแปดแปดถูกต้อง ฟลูออรีน
สอง
สองห้าเหรอ สองเจ็ดห้านั่นคือ p ออร์บิทัลโบรมีน
แปด
อีกแล้ว
สองแปด
สองแปดแปดเจ็ดอีกแล้วสองแปดสิบแปดเจ็ด แบเรียม
สองแปด สองแปดสิบแปดสามสอง
ลงไม่ลงแล้ว สองแปดสิบแปดสามสองแล้วมาแปดเลยไม่ได้ต้องต้องมาสิบแปดก่อนเอาใหม่
สองแปด
สองแปด
สิบแปดสามสอง
สิบแปด
สิบแปดแปด
สิบแปดแปดสองถ้าขึ้นสามสองปุ๊บ ล้น นะครับ ไอโอดีน
สองแปดสิบแปดสิบแปด
สองแปดสิบแปดสิบแปดเจ็ดโอเค บิสมัท
สองแปด สิบแปด สามสอง
สองแปดสิบแปดสามสอง
สิบแปดห้า
สิบแปดห้าถูกต้องครับเอาใหม่สองแปดสิบแปดสามสองสิบแปดห้างั้นทั้งแถวนี้ก็จะคล้ายกันหมดถูกไหมอันนี้ต้องเป็น
สองแปดสิบแปด
สิบแปดสามสองสิบแปดเจ็ด เหมือนกัน สองแปดสิบแปดสามสองสิบแปดสาม ใครโผล่มาวะ ฮีเลียมสองโอเค ตะกั่วเลด
สองแปด
แปดสิบแปดสามสองสิบแปดสี่ คริปตอน
สองแปดสิบแปด
สองแปดสิบแปดแปดตัวสุดท้ายครับ
สองแปดสิบแปดสามสองสิบแปด
สองแปดสิบแปดสามสองสิบแปดแปดถูกต้อง อ่ะมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวอีกอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวค่อยแก้ตัวซัลเฟอร์อยู่หมู่หกคาบสามสองแปดหกถูกไหมแล้วก็สาม พี สี่ถูกไหมครับ ออร์บิทัลสุดท้ายคือสาม พี สี่ เจอร์เมเนียมหมู่สี่คาบสี่สองแปดสิบแปด สี่ สี่ พี สองถูกไหมอลูมิเนียมหมู่สองหมู่สามคาบสองเอ้ยหมู่สามคาบสามสองแปดสาม ก็คือสาม พี หนึ่งถูกไหมครับโบรมีนหมู่เจ็ดคาบสี่สองแปดสิบแปดเจ็ด สี่ พี ห้าถูกไหมครับแมกนีเซียมหมู่สองคาบสามสองแปดสอง ก็คือสอง สาม เอส สองถูกไหม แอนติโมนีหมู่อะไรครับหมู่ห้าคาบห้า สองแปดสิบแปดสิบแปดห้าก็คือห้า พี สามถูกไหม รูบิเดียมหมู่หนึ่งคาบอะไรครับ คาบห้า ก็คือสองแปดสิบแปดแปดหนึ่ง ห้า เอส หนึ่ง ฟอสฟอรัสหมู่ห้าคาบสามสองแปดห้า ก็คือสาม พี สาม ซีนอนหมู่แปดฮีเลียมนีออนอาร์กอนคริปตอนซีนอนหมู่หมู่แปดคาบห้าสองแปดสิบแปดสิบแปดแปดก็คือ ห้า พี หกถูกไหม โพแทสเซียมหมู่หนึ่งคาบสี่สองแปดแปดหนึ่ง ก็คือสี่ เอส หนึ่งถูกไหมครับ ได้นะอย่างนี้ โอเคไหมได้กี่ตัวเดี๋ยวกัน ทำไมไม่เอาปากกาอีกสีหนึ่งตอนตรวจ ไม่รู้เลยเนี่ยว่าได้กี่คะแนนนับประมาณเราได้กี่คะแนนที่ทำได้ โอเคนะ เช็คด้วยว่าถูกไหมบางทีพี่เบลอบางทีแต่ค่อนข้างน่าจะโอเคหมดนะ ดูนี้ตอนนี้ดูตารางธาตุไปก่อน อ่ะเริ่มครับ นะ ให้เวลา สามนาทีครับ เหมือนเดิม ซีเซียมอยู่หมู่หนึ่งคาบหก ดีบุกอยู่ หมู่ สี่คาบห้า ไอโอดีนอยู่หมู่ เจ็ดคาบ คาบห้า ถูกไหมครับคริปตอน หมู่แปดคาบสี่ แคลเซียมอยู่หมู่สองคาบสี่ แกลเลียมอยู่หมู่สามคาบสี่ ตะกั่วอยู่หมู่สี่คาบหก ก็เป็น ต้องสามสอง ซีลีเนียมอยู่หมู่หกคาบ สี่ แบเรียมอยู่หมู่สองคาบ หก บิสมัทอยู่บิสมัทอยู่หมู่ ห้าคาบหก ได้นะครับทำได้มาก คือถ้าทำตารางดูตารางธาตุแล้วต้องคล่องขึ้นเยอะ โอเคนะครับ ทีนี้ตัวถัดไปพี่จะให้ทำทีเดียวยี่สิบตัวเลย แล้วก็จะให้ทำแบบไม่ดูตารางธาตุจน จนได้มากที่สุด แล้วก็ จากนั้นก็ค่อยดูตารางธาตุแล้วก็ทำเพิ่มให้ได้มากที่สุด ทีนี้ทำรอบแรกตอนไม่ดูตารางธาตุให้ใช้ปากกาสีหนึ่ง พอได้แค่นี้เต็มที่ละ ดูตารางธาตุแล้วทำเพิ่มใช้อีกสีหนึ่ง เราจะได้รู้ว่าแบบไม่มีตารางธาตุเราทำได้แค่ไหน มีตารางธาตุทำได้แค่ไหน แล้วพอตอนตรวจใช้อีกสีหนึ่ง เราจะรู้ว่าที่ถูกต้องจริงๆได้แค่เป็นยังไง โอเคนะ เห็นเห็นระบบการคิดที่ยัง จุดสังเกตก็คือ ถ้าตั้งแต่คาบสี่เป็นต้นไป ตัวสุดท้ายเป็นหมู่สามขึ้นไป ตัวรองสุดท้ายต้องเป็นสิบแปดเสมอนะครับ คาบสี่ตั้งแต่คาบสี่ไปเนี่ย ตัวสุดท้ายเป็นสามขึ้นสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย ตัวรองสุดท้ายต้องเป็นสิบแปดอย่าลืมนะ เห็นมีหลุดๆกัน อาทิตย์เตรียมปากกามาสามสีทำรอบแรกไม่ดูตารางธาตุใช้ปากกาสีที่หนึ่ง ทำรอบที่สองดูตารางธาตุใช้ปากกาอีกสีหนึ่งแล้วตรวจใช้อีกสีหนึ่ง อ่ะทั้งหมดนะครับ ทีเดียวยี่สิบตัวรวดเลยนะครับ จดไปนะครับ ก็มี เขียนฝั่งนี้กัน เขียนตรงกลาง ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสิบนาที ไม่เหมือนเดี๋ยวพี่คอยบอกทำไม่ได้รอบแรกก่อน พอเต็มที่แล้วก็เปิดตารางธาตุดูทำอีกรอบหนึ่ง ช่วยกันทำนะครับ ถ้าจริงทำแล้วมันก็จะเร็วนะ ลิเธียมก็ สองหนึ่งถูกไหม ซิลิคอนก็สองแปดสี่เดี๋ยวทำแยกทีหลังจะเร็วนะสองสาม สองดีบุกนี่หมู่สี่ครับอะไร หมู่สี่ครับห้าสอง แปดสิบแปดสิบแปดห้า อาร์เซนิกหมู่ห้าคาบสี่ สองแปด เทเลเรียมหมู่หกสองแปดสิบแปดสิบแปดหก คาโอลีนสองแปดเจ็ด สตรอนเทียมสองแปดสิบแปด แปดสองป่ะ คาบห้าเออ อินเดียมสองแปด แปดแปด ไนโตรเจนสองห้า ออกซิเจนสองหก สองแปดแปดฟรานเซียมสองแปดสิบแปด อ๋อไม่ใช่ สามสองสิบแปดแปดหนึ่ง แทลเลียม สองแปดสิบแปด ถูกไหม แทลเลียม คาร์บอนสองสี่โพโลเนียมสองแปดสิบแปดสามสอง หก คาบหก ถัดมาฟลูออรีนสองเจ็ดรูบิเดียมสองแปดสิบแปด แปดหนึ่ง คาบห้า โฟสฟอสฟอรัสสองแปดห้าซีลีเนียมสองแปดสิบแปดหก มาดูออร์บิทัลสุดท้ายกัน เนี่ยถ้าเราจำหมู่จำคาบได้มันจะเร็ว ก็เป็น สอง เอส หนึ่ง สาม เอส สอง สาม สอง พี หนึ่ง แล้วก็ ห้า พี สาม สี่ พี สาม เฮ้ย ดีบุกมันอยู่หมู่สี่นี่ ใช่ไหมครับ เดมาตินมันหมู่สี่ คาบห้า ถัดมาตัวนี้ ห้า พี สี่ สาม พี ห้า ห้า เอส สอง ห้า พี หนึ่ง สอง พี สาม สอง พี สี่ สอง พี หก เจ็ด เอส หนึ่ง หก พี หนึ่ง สอง พี สอง หก พี สี่ สอง พี ห้า ห้า เอส หนึ่ง สาม พี สาม สี่ พี สี่ ถูกไหม
เอส ไอ มันไม่ใช่สามพีสอง
เอส ไอ เออ ใช่ ขอโทษครับ ดีมากครับท้วงนี้ อ่ะ ตกตรงหมดยังครับ
ตรงคลอรีน
คลอรีนอยู่ไหนวะ สองแปดเจ็ด ก็สาม พี ห้า ถูกไหม เอาอีกสีหนึ่งตรวจนะ เป็นไง ทำเป็นแล้วคล่องแล้วนะครับ ดีขึ้นไหม
ถ้าข้างหน้ามันแบบ ถ้าอันสุดท้ายอะมันมากกว่า
สอง
มากกว่าหนึ่งกับสองแล้วก็ข้างหน้าก็คง
รองสุดท้ายต้องเป็นสิบแปดเฉพาะคาบสี่เป็นต้นไป อันนี้ยังคาบสามอยู่ไม่เป็นไร ต้องคาบสี่เป็นต้นไปถึงจะเป็นสิบแปดนะตัวรองสุดท้ายถูกไหมครับ เพราะถ้าแค่คาบหนึ่งสองสามเนี่ยมันยังไปไม่ถึงสิบแปดถูกไหม มันมีแค่สามตัวมันจะไปถึงสิบแปดไม่ได้ นะต้องคาบสี่เป็นต้นไป ได้นะครับ อ่ะทีนี้ ก็ต้องทบทวนเรื่องโครงสร้างอะตอมไปก่อนของเธอคือโจทย์เรื่องนี้มันค่อนข้างออกได้เยอะมันกว้างพอสมควรเรื่องนี้มันเยอะนะทฤษฎีหมดเลย เธอต้องกลับไปทวนดูของเก่าเดี๋ยวพี่จะให้การบ้านเธอ ก็คือการบ้านทำการบ้านทุกชุดหนึ่งชุดสองอ่ะการบ้านนะครับทำแล้วตรวจเฉลยแล้วมาถามพี่นะ ส่วนที่จะให้กลับไปทำวันนี้ นะครับ ให้ดู พี่ลบนะ